โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งงานกันต่อนะครับผมนะขุดคลองกันต่อแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนก็เอ่อหนึ่งแสน subscribe นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมนะก็ ใช้เวลามาสองปีนะครับผมนะ <laughs> ก็จะถึงนะผมไอ้เหี้ยมันโคตรนานนะครับผมนะก็เอ่อคือมันนานจริงครับหนึ่งแสนเนี่ยหนึ่งล้านเนี่ยยังอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงกันเลยนะผมนะคือมันนานมากครับผมนะมันนานมากเออก็ ขอบคุณมากนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยนะครับผมเป็นงานวิ่งดินนะครับทุกคนนะงานวิ่งดิน งานขุดคลองแหละ คือตอนแรกว่าจะตอนแรกว่าจะขุดกองไว้แต่ว่ามันมันขุดไม่ได้นะมันทำไม่ได้ครับ ก็เลยขุดใส่รถดำแทนนะครับผมนะไป โอ้รถดำสวยๆเลยครับผม โอเค ไปกันเลย แฟ ดโอเค ขุดลึกๆเลยป๋าแกบอกขุดให้ลึกเลยครับขุดให้ลึกเลยครับ ผมก็เลยแคทเอาแคทเน็กเจนตัวใหม่มานะครับผมนะ ตัวเก่าดิตัวเก่าเลยเอาแคท เน็กเจนตัวเก่ามาแต่ว่าเพิ่งเอามาเปิดตัวนะครับทุกคน คือ เร็วจัดเลยอ่ะ เออรถคันใหญ่ๆครับขุดแป๊บเดียวแหละ รถคันใหญ่ๆทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับผมนะ แป๊บโอเค ชิวๆเลยครับทุกคนนะครับนะสบายๆชิวๆนะครับผม งานแบบนี้นะมันต้องแบบ ใช้ไอ้นี่นิดนึงอ่ะ มีปลามันไม่น่าจะมีปลาหรอกมั้งเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันในเนี่ย เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ขุดตรงนี้โอ้โห ไม่ไม่น่าจะมีปลานะเพราะว่า เพราะมันเป็นคลองนะเป็นทางน้ำผ่านนะผม เงี้ยโอเค ขุดให้ลึกเลยลุงแกบอกขุดให้ลึกเลย โอ้ยรถ รถนี่เสียงโคตรกระหึ่มอ่ะ เงี้ยเงี้ยโอ้โห เสียงโคตรดีอ่ะทุกคน ปึ้ง อุ้ย สบายสบายชิวชิวชิวๆนะผม มาโอเคโอ้โหทำไมมันไกลขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย ฮะ แหมดูดูบุกี้ดิดูบุกี้ดิ ปึ้ง นี่ นี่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 นะผมนะเฮ้อ เป็นไงเล่า โอ้ยดูตรงนี้โคตรหล่อครับทุกคน เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนว่ามันลึกขนาดไหนแล้ว โอ้ลึกมากเลยอ่ะว้าว ลึกจัดเลยอ่ะโอ้โหลึกลึกลึกจัดลึกจัด โอ้ ลึกจนต้องกลัวนะเนี่ยมันมันผมจอดหมิ่นเกินไปนะเนี่ย จอดหมิ่นเกินนะเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้โหแล้วดูรถแม่ง มันขยับก็ไม่ค่อยได้นะผมนะ ขยับยากมากครับ แป๊บโอเค โอ้โหรถไม่ถึงเลยว่ะบูมสั้นอาร์มสั้นนะครับผมนะ ไปไปไปเทเลยแล้วกันเนาะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวมันวิ่งไม่ไหวนะครับผม นี่ เสียงลั่นจัดเสียงลั่นจัดเสียงลั่นจัด ก็มาเทบริเวณตรงนี้นะครับผมมาเทตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นงานวิ่งดีชิวๆนะคนนะโอ้โหไฟพิบพับพิบพับเพลงผมวิบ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 เด โอ้โอ้ยไม่ไม่มีการตบพ่วงเลยเหรอวะเนี่ย หรือเราจะตบเองวูดปุ่มผมตบเองนะผมนะ เออวิ่งเองตบเองครับผม ก็คือที่เห็นแมปมันโล่งๆอย่างเงี้ยเนี่ยในฟาร์มยี่สิบสองนะ คือแมปมันจะโล่งกว่าฟาร์มสิบเก้าใช่ไหมก็คือหญ้า หญ้ามันมีแค่ชนิดเดียวนะครับหญ้ามีแค่ชนิดเดียวมันก็เลยดูโล่งๆนะครับ แต่ในฟาร์มสิบเก้าหญ้ามีหลายชนิดมาก นะครับผม หญ้ามีหลายชนิดมากโอ้โห แมคโครถ้าเป็นแมคโครเล็กนี่น่าจะเอื้อมไม่ถึงนะเนี่ย อันนี้ยังดีนะแมคโครใหญ่เนี่ย ปั๊บนี่ ปึ๊บนี่ นี่ ไอ้ดูข้างนอกทำไมมันช้าจังวะดูข้างในมันเร็วอยู่นะ ดูข้างนอกอย่างช้าเลยว่ะ ดูข้างในเร็วมากเลยครับทุกคน ลอกลอกคลองครับผม ลอกคลองหนองคลองบึง เงียบ เฮ้ยถ้าเราไปไปช่วยโกเบในในงานตัวเอ่อ ช่วยโกเบในงานไอ้ไอ้ไอ้ที่ปรับพื้นที่ผมว่าน่าน่าจะเร็วนะ น่าจะเร็วนะ เออโอเค จวดครับผม จวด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  โอเค โอ้โห control control รู้สึกว่าจะหนักมากเลยนะเนี่ย โอ้โหเอ๊ะรู้สึกว่า arm มันสั้นๆเนาะ arm จะยืดได้สั้นๆไงไม่รู้อ่ะ นี่เห็นไหม โอ้ย ไป ปึ๊บ ไปกันเลยครับผมใครชอบก็กดไลค์กด subscribe นะผมใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะผม ซึ่งงานแบบนี้ก็มันก็สนุกดีนะ สำหรับคนที่ชอบวิ่งดินเนาะ แต่คนส่วนมากชอบ งานไอ้นั่นอ่ะ เอ่อดูดน้ำอ่ะงานดูดน้ำอ่ะ <laughs> ไม่รู้งานดูดน้ำมีอะไรครับผมเดี๋ยวเราติดตามเลยแล้วกันนะครับงานดูดน้ำนะ งานเจ้างานดูดน้ำนะครับผม เอ่อผมก็ รอรออยู่นะผมนะ รอมันเสร็จนะผมนะรอมันดูดได้สักที มันดูดไม่ได้สักทีเนี่ยโอ้โห ไปไปไปเทปดิ ไปเลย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  เสียงท่อลั่นลั่นจนกูหนวกหูอ่ะโอ้โห ลั่นจัดเลยอ่ะ เสียงท่อลั่นจัดเลยอ่ะ อันนี้เป็นดินน้ำนะทุกคนนะดินน้ำนะครับเราก็ต้องเอามาเอามาเททิ้งไว้นะครับอุ้ยเทเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ยเทเร็วมาก เทเร็วจัดเลยอ่ะ เทเร็วจัด เร็วจริงเร็วจริงเออเร็วจริง มาแล้วครับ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  มาต่อ เที่ยวสุดท้ายนะครับผมนะคือคลิปนี้จะไม่อัดนานนะทุกคนคลิปนี้จะไม่อัดนานนะ ปึ๊บนี่ เนี่ยนั่งอยู่ในห้องเก๋งชิวๆแอร์เย็นนะครับผมนะ ขับแมคโคร ตักดินให้นะครับผม ปึ๊บ นี่ปึ๊บ แม่ ไปกันเลย อุ้ยเลยเลยเลยเห็นไหม จะขับยากจริง จวดครับผมจุดจวดครับทุกคนครับจุดจวดครับ มันมีบัวด้วยอ่ะมีต้นวัชพืชต้นอะไรด้วยทำไมเวลาขุดแล้วมันมันไม่ออกวะเนี่ยฮะ ทำไมมันไม่ออกวะเนี่ยฮัลโหล เออ บึ้ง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  เชียร์ ปั๊บนี่ เดี๋ยวเราจะย้ายกลับนะครับผมในคลิปหน้านะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาย้ายกลับกัน อันนี้ลุงแกให้ขุดให้มันลึกเนาะมันก็ลึกแล้วแหละ โอ้โหหนักมากเลย โอ้ โหเอื้อมไกลมาก โอ้มัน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 แบบ รถมันไอเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนอาร์มจะสั้นๆเนาะ เดินโคตรยากอ่ะลูกพี่เอ้ย เดินอย่างยากเลยอ่ะ แฟบ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเอา คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการเอาดินไปเทนะครับผมนะดินไปเทนะครับโอเคไปกันเลยไปกันเลย โอ้งานนี้ไม่มีอะไรนะเอาจริง ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะผมนะ เออ นะผม แค่แบบวิ่งดินเฉยๆนะผมนะวิ่งดินเฉยๆนะครับ มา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  ปึ๊บโอเค มากันเลยฮ่าฮ่าฮ่า ปั๊บโอเค เรียบร้อยครับทุกคนครับสำหรับงานนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอาจจะสั้นๆนะทุกคนนะผมไม่อัดยาวนะครับ ว่างานงานมันไม่มีอะไรครับงานมันไม่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับผมเอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะดูกันชิวๆเพลินๆนะครับผมนะ ดูชิวๆเพลินๆนะครับ นี่ ดูเอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไว้สำหรับกองเหรอกองน้ำเหรอไม่รู้อ่ะ น่าจะกองน้ำนะทุกคนเนี่ยกองน้ำหลายชั้นเลย นะผมคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับหนึ่งแสน sub แล้วขอบคุณมากนะครับผมนะ อ่าอันดับต่อไปก็สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสนก็ว่าไปนะครับผมนะ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ